ปีใหม่นี้แอดมินแนะนำของมงคลค่ะที่จะนำเข้าบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและตัวเองนะคะ องค์พระแก้วน้ำหายเป็นการนำแก้วน้ำหายจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางแกะเป็นพระพุทธปางสมาธิพักนิ่งอิ่มเอมอิ่มเอิบเมตตาสูงแฝงพลังของสติปัญญาและเมตตามหานิยมค่ะ พระพุทธรูปองค์นี้นะคะ มีขนาดวัดรวมฐานกว้าง ห้า เซนสูง เจ็ด เซนติเมตรค่ะ หากท่านใดนะคะ เจอเจอวันที่ใจวุ่นวายเหมือนชีวิตขาดที่ยึดเหนี่ยว เรามองหาเพียงความสงบไม่ได้ขออะไรมากไปกว่านั้นเลยค่ะ องค์พระแกะจากแก้วน้ำหายองค์นี้นะคะ ไม่ได้เป็นเพียงวัตถุสวยงาม แต่คือสัญลักษณ์ของความใส ความเย็นและความสงบภายในค่ะ แก้วน้ำหายเป็นแก้วที่เมื่อแสงตกกระทบจะดูเหมือนมีน้ำอยู่ภายในตลอดเวลาเลยค่ะ เปรียบเสมือนชีวิตที่ไม่แห้งแล้ง ไม่ขาดสติไม่ขาดปัญญา องค์พระพุทธรูปถูกแกะด้วยความประณีต พระพักตร์อิ่มเอิบ เมตตาสงบนิ่ง นั่งขัดสมาธิบนฐานดอกบัว สื่อถึงความมั่นคงของจิตใจไม่หวั่นไหวต่อปัญหาใดๆค่ะ พุทธคุณเด่นๆของพระแก้วน้ำหายที่มีความเชื่อมาแต่โบราณนะคะ จะช่วยเสริมสติปัญญาคิดอ่านสิ่งใดชัดเจนยิ่งขึ้น ช่วยหนุนนำความสงบความเย็นใจ เหมาะกับผู้ที่เครียดคิดมากและนอนไม่หลับค่ะ ช่วยส่งเสริมเมตตามหานิยมคนเอ็นดูเมตตาเจรจาราบรื่น ช่วยป้องกันพลังลบสิ่งไม่ดีไม่ให้เข้ามากระทบจิตใจค่ะ ทางด้านสายค้าขาย พระพักตร์เมตตาช่วยหนุนเสน่ห์การเจรจา ลูกค้าเอ็นดูซื้อซ้ำบอกต่อค้าขายไม่ฝืดไม่ติดขัดเงินเข้าแบบค่อยๆแต่มั่นคงมากค่ะ ด้านโชคลาภแก้วน้ำหายเปรียบเสมือนภาชนะทรัพย์ รับทรัพย์โดยไม่รั่วไหล เหมาะกับผู้ค้าขายไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์หรือว่ามีหน้าร้านค่ะพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของธุรกิจที่ต้องการดวงเงินหมุนดวงทรัพย์ไหล บูชาไว้ดีมากๆเลยค่ะ ด้านปกป้องภัย พลังแก้วใสเป็นพลังบริสุทธิ์ช่วยกันพลังลบคำพูดไม่ดี คนคิดร้ายคู่แข่งไม่ซื่อ ให้เรื่องหนักกลายเป็นเรื่องเบา เรื่องร้ายกลายเป็นทางรอดค่ะ พระพุทธรูปองค์นี้นะคะ ขนาดกำลังดีเลยค่ะ ห้าคูณเจ็ด เซนติเมตร ตั้งโต๊ะทำงาน โต๊ะหมู่บูชา หรือว่าหัวเตียงนะคะ ทุกครั้งที่มองเหมือนได้เตือนใจให้กลับมาอยู่กับตัวเองค่ะ พระองค์นี้ไม่ได้สอนให้ร่ำรวยในชั่วข้ามคืนนะคะ แต่สอนให้ใจรวยก่อน เมื่อใจนิ่งแล้วชีวิตก็จะค่อยๆดีขึ้นเองค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ อยากได้ของดีของมงคลเข้าบ้านนะคะ แอดมินแนะนำเลยค่ะว่าองค์พระแก้วน้ำหายองค์นี้นะคะ อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังหาอยู่ก็ได้ค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ สนใจของดีของมงคลแบบนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ โดยที่ท่านสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิป ติดต่อได้เลยนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่โชคมีแต่ชัยคิดหวังสิ่งใดสมมาตรปรารถนาทุกคนค่ะ